วันนี้ไม่พูดถึงอิสลามนะคะ แต่ว่า จะขอพูดถึงภาคอีสาน ดิฉันเห็น มุสลิมหลายๆคนเนี่ย เวลาจะด้อยค่าหรือด่าดิฉันที่ช่องนี้เนี่ย ก็จะพูดถึงอีสาน ก็จะพูดถึงว่ากลับไปกินหมาหรือยังอะไรประมาณนี้ แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญา สั้นนะคะ ภูมิปัญญาสั้น คนที่พูดเนี้ยส่วนมากนะคะ มันเป็นค่านิยม เป็นการด้อยค่าภาคอีสาน เป็นการด้อยค่าว่าคนอีสานเนี่ยเป็นคนลาว แต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณไปศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย รากเหง้าบรรพบุรุษของคนอีสานไม่ใช่คนลาว แต่เป็นขอมค่ะ เป็นขอม ที่พวกคุณหลงคิดว่า ฝรั่งเศสเป็นพ่อนั่นแหละค่ะ นายยอสเซเดที่บอกว่า อารยธรรมเขมรโบราณ อันนั้นก็เขมรโบราณ อันนู้นก็เขมรโบราณ จริงๆเขมรโบราณไม่มี มีแต่ขอมโบราณ เหมือนที่ดิฉันเคยนำไปโพสต์คลิป เมื่อหลายเดือนมาแล้วนะคะ ไม่นานหรอกค่ะ ผอ.ดุสิตเนี่ย ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 8 จังหวัดขอนแก่นเนี่ย ท่านเขียนเรื่องมหินทรปุระ เมื่อปี 2565 แล้วก็เผยแพร่มา 2 ปีแล้วนะคะ ท่านสันนิษฐานว่า พื้นที่จังหวัดสกลนคร หรือเมืองหนองหานหลวงนั้นน่ะ เป็นเมืองมหินทรปุระเก่า คือความยิ่งใหญ่ก่อนหน้านั้นน่ะมันอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ หรือเมืองโคกขัน เขาพระวิหารเนี่ยนะคะ อันนั้นคือ ตระกูลช่างคนละตระกูลกับทางสกลนคร แต่ก็คือเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาก่อนนะคะ ทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย เพราะฉะนั้นรากเหง้านะคะ ไม่ใช่เริ่มจากประเทศเขมร แต่เริ่มจากที่ศรีสะเกษและสกลนครนี่แหละค่ะ ท่านอย่าไปยกบรรพบุรุษให้กับต่างชาติ เพราะความที่ฝรั่งเศสน่ะมันต้องการจะยึดประเทศไทย ก็เลยไปเขียนแผนที่ใหม่ เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งหลักศิลาจารึก คำจารึกใน หลักหรือว่าคำแปลจากหลักศิลาจารึก อันนั้น มันเป็นการทุจริตนะคะ เพราะว่านายยอสเซเดเองเนี่ยก็เคยไปเป็นถึงภัณฑารักษ์ห้องสมุด ของประเทศไทย ก็สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้ เลยกลายเป็นบิดาของพวกนักโบราณคดี ทุกอย่างก็บอกเป็นเขมรโบราณ เป็นเขมรโบราณ ซึ่งการที่เรามาเรียนรู้มาศึกษาถึงประวัติศาสตร์เนี่ยก็เพื่อจะ รู้จักรากเหง้าบรรพบุรุษที่แท้จริงของเรา กลับมาต่อนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองความศิวิไลในอดีต หรือว่าอารยธรรมต่างๆ แม้แต่เทคโนโลยีการก่อสร้าง การชลประทาน การประปา ทุกอย่างเริ่มจากภาคอีสาน ศรีสะเกษและจังหวัดสกลนคร ตามที่ข้อสันนิษฐานของผอ.ดุสิตนั้นก็คือ เส้นทางของสกลนครที่ตอนนี้ที่กำลังบูรณะสะพานขอมเนี่ยนะคะ สะพานขอมก็เป็นเหมือนการ ระบบการชลประทานที่ทันสมัยมากเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ย เขาสามารถสร้างได้ขนาดนี้ และท่านก็เชื่อว่ามันขยับขยายกว้างไกลไปถึงเวียดนาม คือกินพื้นที่ไปถึงอุดรนครพนม ยาวไปถึงลาวและถึงเวียดนาม แล้วค่อยๆมีการขยับขยาย จากสกลนครเนี่ย ขยับขยายไปถึงพิมาย สังเกตท่านใช้ข้อสังเกตตรงไหนไหมคะ หน้าบันที่พระธาตุนารายณ์เจงเวงเนี่ย ซึ่งเป็นพระศิวนาฏราชอันเดียวกัน ปางเดียวกันเนี่ย แต่ปรากฏว่าที่พระธาตุนารายณ์เจงเวงเนี่ยอายุมากกว่าที่เขาพนมรุ้ง แล้วก็อายุมากกว่าที่ปราสาทหินพิมาย ก็น่าจะสันนิษฐานว่า แต่จริงๆนะคะ ปราสาทภูเพกที่จังหวัดสกลนครเนี่ย เป็นวิมานพระศิวะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พูดถึงตัวปราสาทนะคะ ไม่ใช่ปราสาทบริวาร คือพิมายเนี่ย ดูใหญ่แต่ว่าตัวปราสาทจริงๆเนี่ยเล็กกว่าปราสาทภูเพก อันนี้ที่ดิฉันอธิบายเพื่อจะชี้ให้เห็นว่า อารยธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นมาเป็นพันๆปีนั้น คือบรรพบุรุษของชาวอีสาน คือของโบราณนี่นะคะ เป็นบรรพบุรุษ ชาวอีสาน เข้าใจไหมคะ มุสลิมที่ชอบด้อยค่าคนอีสานไปกินหมากินแมวอะไรที่ไหนก็ไม่ทราบ คนอีสานเนี่ยเขามี ความคิดสร้างสรรค์ เขามีความอดทน เยี่ยงบรรพบุรุษของเขา เขามีความกตัญญูรู้คุณ เยี่ยงบรรพบุรุษของพวกเขา เขามีการอบรมสั่งสอนกันผ่านมาทางสายเลือดนะคะ ไม่มีการทรยศคดโกงแผ่นดินที่อาศัยอยู่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยถูกตัดออกไป มาเริ่มที่สุโขทัยเป็นอาณาจักรแรกของประเทศไทย ถามว่าแล้วที่เหลือเนี่ยภาคอีสานมาจากไหน เขาไม่มีพูดถึงเห็นไหมคะ เขาต้องการจะตัดตรงนี้ออกไปแล้วที่จะยึดพื้นที่ ที่เป็นของเขมรมาเป็นของเขาก็คือเขาจะยึดประเทศไทย ซึ่งจริงๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่อาณาจักรทางภาคอีสานเนี่ยนำไปผนวกกับทางกรุงศรีอยุธยานำไปผนวกกับทาง สุโขทัย อารยธรรมก็ยังคงอยู่สืบเนื่องมา ตอนนั้นก็คือใครเป็นใหญ่คนนั้นก็เขียนอารยธรรมเขียนประวัติศาสตร์ถูกไหมคะ แต่ดิฉันจะชี้ให้เห็นว่า พวกคุณที่กำลังด้อยค่าคนอีสานหรือภาคอีสานนั่นน่ะ คุณคิดผิด เพราะความ ไม่บอกว่าโง่แล้วกันนะคะ ด้อยปัญญา แล้วก็มีจิตอคติ ไม่ได้คิดเห็นว่าคนอื่นเนี่ย เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ยังคิดว่าฉันดีกว่าเธอ มีการแบ่งชนชั้น มีการแบ่งกันภายในจิตใจ ภายในจิตใจเนี่ยเราบอกว่าตัวเองเท่าเทียมเท่าเทียม ต้องการความเท่าเทียม แต่ขณะเดียวกันก็พยายามกดคนอื่นให้ต่ำกว่า ทั้งที่สิ่งที่เขามีนั้นน่ะ ภาคอีสานที่เขามีมานั้นน่ะ เขามีมาก่อนพวกคุณ เขามีมาก่อนทุกภาค บรรพบุรุษเขาเนี่ยยิ่งใหญ่แค่ไหน สร้างไปถึงที่ไหนอ่ะ ลาวเวียดนาม ปราสาทหินทั้งหลายแหล่นั่นแหละ เริ่มจากมหินทรปุระที่ สกล ซึ่งเขาก็มาจากศรีสะเกษนั่นแหละค่ะ ก็คือต้นตอก็มาจากศรีสะเกษ แล้วก็มาเริ่มราชวงศ์มหินทรปุระที่สกล และขยายไปถึงนครวัดนครธม แล้วราชวงศ์มหินทรปุระเนี่ยสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ถึง6แห่ง แล้วก็6รัชกาล รวมถึงนครวัดด้วยนะคะ อันเนี้ยดิฉันขอเรียนมุสลิมทั้งหลายแหล่ที่ชอบด้อยค่าคนอีสานนะคะ คนอีสานเนี่ยมีบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่เป็นนักรบ เป็นสถาปนิก เป็นวิศวกร เป็นนักปกครอง เป็นนักการศาสนา เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ คือรวมทุกอย่างอยู่ในภาคอีสาน สังเกตเห็นไหมคะว่าศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่ภาคอีสานเนี่ยจะมีหลากหลาย มาจากไหนล่ะ ถ้าไม่มาจากประวัติศาสตร์เดิมๆที่แต่ละท้องถิ่นเขาบันทึกเอาไว้ นอกจากนั้นนะคะ จังหวัดสกลนครเนี่ย ภูพาน เทือกเขาภูพานเนี่ยที่ราบสูง ภูพาน เป็นภูเขานะคะเป็นกลุ่ม ภูเขาที่ยกขึ้นจากพื้นทะเลเป็นอันดับที่สอง ต่อจากภูกระดึงภูกระดึงเนี่ยเขายกขึ้นมาพร้อมกับทางจีนมีความเก่าแก่กว่า แล้วก็ภูพานเนี่ยอันดับสอง ขณะที่ภูพานขึ้นมาเป็นผืนแผ่นดินเนี่ยส่วนที่เหลือยังอยู่ใต้มหาสมุทรอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่ขึ้นมาก่อนน่ะก็ย่อมสามารถสร้างประวัติศาสตร์ก็ย่อมสามารถสร้างอารยธรรมของตนก่อนส่วนอื่นๆถูกไหมคะโคราชเนี่ยมาทีหลัง ก็คือพวกคุณยังอยู่ใต้ท้องทะเลยังอยู่ใต้มหาสมุทรอยู่เลยเพราะฉะนั้นอารยธรรมเนี่ยมันต้องไหลบ่าจากที่ที่มันเจริญอยู่แล้วเนี่ยแล้วค่อยๆขยับขยายไปพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนปัจจุบันเห็นไหมคะอยู่ในเมืองขยับขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งชนบทก็กลายเป็นเมือง ตอนนี้ ขอให้เลิกดูถูกอีสานนะคะเพราะว่าอีสานน่ะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดยิ่งใหญ่กว่าที่คุณรู้เยอะแยะความสามารถความคิดสร้างสรรค์ความกตัญญูเขามีครบค่ะ